ห้อยเดชามาแล้วบ่มาแล้วบ่ยังบ่
สองตัว
ใส่ อันนี้บ่ โอ้ยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่
เปิดสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดแม่บักใหญ่นี่ป้าดหัวห้อยเดชาสองหมื่นเจ็ดลูก เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดพันแม่บักใหญ่พี่น้องพูดอะแข้งขาตนโตดีดีของห้อยเดชาสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพัน ร้อยสี่สิบห้าบวกอ่าร้อยสี่สิบห้าแน่นอนพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนี่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันแม่บักใหญ่ โอ้โค้งสางงัวโค้งสางพี่น้องงัวโค้งสางสองหมื่นเจ็ดพันเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันสุดยอดเลยสองหมื่นเจ็ดพัน นี่ป่ะตัวหนึ่ง เท่าไรนี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมือในบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านสว่างอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเช้ามื้อนี้คือคักพี่น้องคนซื้อคนขายหลายหลายพี่น้องคือคักแห้ง อ่ะราคางัวสิแลนบ่สิเป็นจังไดคอยรับชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามสิเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าแม่สาวพร้อมผสมตัวนี้งามงามพี่น้องเนาะมื้อนี้ เพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดแม่สาวตัวนี้งามงามพี่น้องเนาะ ว่างาม ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายทำ
ครับพ่อ
เปิดจังไหนครับสวัสดีครับ
หมื่นเก้าครับ
สิบเก้าเนาะสิบเก้าเบิ่งทางนี้กันนะพี่น้องมาเบิ่งงัวสายพัฒนาเฮาแม่สาวพร้อมผสมโตบักใหญ่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกน้ำไตดีสีสันดีดี หมื่นเก้า
ครับ
ป้าโทษพี่น้องราคางัวสิบเก้าเด้นี่บ่ธรรมดาราคางัวสิบเก้า
ต่อได้พร้อม
มันคือ มันก็สิถือไปหนาคือหอยนอด
ถือถือครับที่ปันกันขายยากอยู่ครับ
ถือไปหนา โอ้บ่โอ้แต่ปานนี้ยังขายยากสิบเก้าเด้พี่น้องราคางัวต้นโตบ่ธรรมดาพร้อมผสมต้นโตก็ดีพร้อมบ่ธรรมดา
สาวพร้อมผสมเลย
หนึ่งหมื่นเก้าพันนี่พี่น้องราคางัวตัวนี้ป้าโทษพี่น้อง ต่อรองเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลย อย่าต่อเพิ่นหลายถมันสิบเก้าล่ะเนาะโอ้ยแหงสิให้ลดไปหลายอ่ะห้อยนอดขออนุญาตเบอร์โทร
ครับศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดศูนย์สี่ห้อยนอดพนมไพรเพิ่นได้แม่สาวงามๆมาสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้อง
อีโบดแม่ม่านเบิดจะขายแล้วคนโทรหาละ
โอ้ ขายแล้วก็จังโทรมาโอ้อันนี้ฝ้าวโทษนะพี่น้องฝ้าวโทษสิบเก้าราคาเพิ่นถูกเป็นตาซื้ออ่ะ
แม่นครับ
มันมาได้อหอยนอดเด้อขอบคุณหลายๆ แม่ซาโลเล่พี่น้องงัวซาโลเล่แม่สาวซาโลเล่ ซาโลเล่เพิ่นต่อรองบ่หรือเพิ่นสิขายเนาะพี่น้อง สายซาโลเล่อ่ะสิราคาสิเป็นไงมาคอยชมกันพี่น้องเนาะ ซาโลเล่ตัวนี้จักบาทเพิ่นกำลังต่อรองกัน
ขายออกตัววันนี้ขายเก่าไข่มันถือคนเลี้ยงกัน แม่นขายหมด
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ให้โอกาสเพิ่นต่อรองจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นขายแล้วไปตาดำข่อยอยู่หั่น
ซาโลเล่พี่น้องเนาะ
ออกอีกแล้วไปแม่น ว่าออกอีกแล้วแม่
อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ
อีกห้าร้อยเอาสิริพรอ่ะ ขาดทุนจะได้กระซังมันนะ
มาซื้อได้ไหมเอานะเอาเลยเลย
บ่เจ้าเดี๋ยวแม่
เสียเนี่ยเสียเนี่ยซื้อเลย
รถไฟเต็ม
เนี่ย
ตัวนี้เปิดจักบาทครับ
ว่าจะแบบนั้นเนาะมัน
เปิดจักบาทตัวนี้
อยากได้สองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันเนาะ
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันแม่สาวหน่อยงามงามตนโตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องสีสันดีหลังเปเลดเปดพี่น้องเนาะเป็นตาไปเลี้ยงหนึ่งหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยสายพัฒนาเพิ่นอ่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสาม
สามสาม
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าพี่น้องงัวงามน้อยงัวน้อยงัวงามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาขอบคุณหลายๆมันมานครับผม
ครับ
ตัวนี้จักบาทก่อนนี่
เจ้าครับ
จักบาท
หมื่นกับห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อยเอ้า
ลงลงนายเจริญลงอำเภอเส
ตัวบักใหญ่หมื่นกับห้าร้อยพี่น้องป๊าดหมื่นกับห้าร้อยตัวบักใหญ่พี่น้อง
ครับครับครับ
หมื่นกับห้าร้อยตัวบักใหญ่งัวเพิ่นพี่น้องเป็นตาซื้อครับ
ได้ก่อน
หมื่นกับห้าร้อย
ผู้ซื้อ
ก็
เขาซื้อสองพันมันแล้วรูปเลยนี่
โอ้ โอ
ก็เลยตัว้อื่นมาอัดซื้อ
หมื่นกับห้าร้อย
มันซื้อหมื่นสองมาเลย
ผมอัน
หมื่นกับห้าร้อยโอ้เป็นตาซื้อเนาะ
ครับผมซื้อชุดหนึ่ง
อืม
เก้าสิบพ่อค้าไปให้แปดสิบห้า
โอ้
คือคือซื้อเขาซื้ออยู่ศูนย์แล้วไปปั๊บ
เออ
แม่น
เออ
เขาไปเลี้ยงมันบ่
เออ
บัดนี้ขายพ่อค้าออกมาตลาดคือเขา ก็เลยว่าอยากมาย่างเบิ่งตลาด
อุ้ย
โอ
ลองเบิ่ง
ราคาทำนี่ขลุบกับเช่าซื้องัวได้บ่
้ เออเนาะ
ครับจังว่า
หมื่นกับห้าร้อย
ตัวนี้จะได้สามพัน
จังว่าย่างลองเบิ่ง
มันบ่รูปดอกมันบ่รูปดอกเนาะ
เก้าครับ
มันเจ็ดเจ็ดตั้งแต่ซื้อกล้วยแหมกล้วยแสนสองเหลือสามสิบห้าสาม
บ่รูปดอก
ซื้อตัวนี้พอซื้องาม
เออ อ่ะ
งัวงาม
อ่ะอ่ะอ่ะไปไป
ขายแล้วบ่
<laughs> ตัวบักใหญ่พี่น้องอ่ะมาสวัสดีห้อยมากครับผม
สิบสองบ่
สิบเท่าไหร่ก่อนสิบสองเปิดจังได
อ่ะอะไรบอกก็ลง หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยครับ
<laughs> โอ้หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเออหนึ่งหมื่นสี่ร้อย
โอ้ผมละลงเนาะแล้วก็เบิดไปน้ำตัวตัวตัวเนาะเดียวสองตัวสุดท้าย
โอ้เหลือสองตัวสุดท้ายตัวนั้นเท่าไหร่
ครับสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่พ่อใหญ่ แปดพันห้าหมื่นแปดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
แห้งสวยมาแห้งเบิดไปน้ำเด้
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยพี่น้องห้อยมากเปิดอันหนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพัน กับห้าร้อยพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องสีออกขาวๆพี่น้องพูดหรอใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้เอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปเนื้อก็ได้ใหญ่เด้อพี่น้องอ้วนพี่แล้วสิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้อันนั้นสายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอด
ห้าร้อยครับ ก็เอาดอกลูก
เอาไปเป็นพอพันธุ์ก็ได้ห้อยมากเพิ่นว่า สิบสี่ห้าร้อยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยมาก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าผู้ใดสนใจฝากโทรมาพี่น้องมันมาหน่อยมากขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยได้เพิ่นซื้อไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นซื้อไปเลี้ยงแล้ว อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้องเนาะ พอซื้อพอซื้อครับผมพอซื้อพอซื้ออ่ะเชียร์เพิ่นซื้องัวเนาะแต่ว่ากับพอซื้อของเพิ่นอีหลีแหละพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเลาะมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายของพ่อฟองบ่ทันได้ขาย พ่อฟองงัวงาม
เอ้ยโลดเบิ่งโตโลด
มาแน่ละบ่ห้อยอ๋องมาแล้วบ่
หมานตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวบักผู้น้อยเท่าไหร่ก่อนของเฮา
เปิดเลยพื้นสองครับ
สิบสองเนาะสิบสองของห้อยห้อยอ๋องสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่สิบสองงัวบักผู้น้อยสิบสองของห้อยอ๋องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปต่อยอดสิบสองซื่อๆแม่สาวน้อยเท่าไหร่ก่อน
สองพันห้าครับ
อ๋อสองพันห้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นกำลังต่อรองเนาะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเป็นตาซื้อเด้พี่น้องตัวนั้นเป็นตาซื้อตาซื้องามเนาะแม่สาวต้นโตดีดีพี่น้องนะต้นโตดีอันนี้สิบสองซื้ออันนี้สิบสองห้าร้อยของห้อยอ๋องเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่ห้อยอ๋องกุดชุ่มเพิ่นได้มาพี่น้องห้อยของกุดชุ่มราคาต่อรองได้เด้นี่ราคาบอลเปิดไว้เอาเลยเด้นี่
ครับผมต่อได้ครับ
อ่าต่อได้สิบสอง
ผู้บ่ต่อก็ไปส่งให้ครับ
ซื่อๆ อ่าคันบ่ต่อไปส่งให้ฟรีโอ้ส่งฮอดบ้านฮอดคอกโอเคมันมาเด้อห้อยอ๋องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับ พอสาเข้าหมานบ่มื้อนี้หมานอยู่บ่
บ่บ่บ่
บ่บ่ได้ขายบ่โตตันมันหมานเด้อครับผมงัวเพิ่นหลายอยู่พี่น้องเนาะ งัวพออ่าสากเพิ่นอ่ะมาโซนนี้พี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาอีกโซนหนึงพี่น้องโซนนี้โซนสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะโซนสุดท้าย ห้อยเดชาหมานแล้วบ่หมานแล้วบ่
ครับยัง
ยังบ่
สองตัว
ใส่ อันนี้บ่ โอ้ยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่
เปิดสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดแม่บักใหญ่นี่ปาดงัวห้อยเดชาสองหมื่นเจ็ด
สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดพันแม่บักใหญ่พี่น้องพูดน่ะแข้งขาต้นโตดีดีของห้อยเดชาสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพัน ร้อยสี่สิบห้าบวกอ่าร้อยสี่สิบห้าแน่นอนพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนี่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันแม่บักใหญ่ โอ้โค้งสร้างงัวโค้งสร้างพี่น้องงัวโค้งสร้างสองหมื่นเจ็ดพันเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สุดยอดเลยสองหมื่นเจ็ดพัน นี่บ่ตัวหนึ่ง เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันปาดพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองได้ใหญ่สูงโค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องตัวนี้แดงจึงคืงเบิ่งแข้งขาเพิ่นยาว
น้ำเลี้ยง
โอ้ขาน้ำเลี้ยงซื่อเนาะถ้าเต็มนี่ว่าเป็นสร้างมันสูงพี่น้อง
เอาไปใส่ห้ามหัว
สูงร้อยห้าสิบบวกได้พี่น้องแข้งขาสุดยอดเลยเนาะหนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพันของเพิ่นห้อยได้จ้าขออนุญาต
เอาสี่พันห้าครับ ตัวนี้แม่นหมื่นสี่ห้าร้อย
อืมพ่อสื่อพ่อสื่อพี่น้องมันสูงพี่น้องโค้งสร้างมันดีอ่ะพอเดชาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองพี่น้องห้อยเดชาพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เอามันมาเด้อห้อยเดชาเด้ออ่ะเป็นตาสื่อของเพิ่น
แม่นครับ
<laughs> งามอยู่งัวใหญ่เพิ่นพี่น้องอ่ะ เหลือจากตัวกับพ่อศักดิ์
เหลือสองอยู่
โอ้เหลือสองเนาะโอ้ยังขายหลุบอยู่ว่าซั่นยังจมหลุบอยู่เลยพี่น้องเนาะ ยังจมหลุบอยู่ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยบาทนี่ได้สร้างมาแม่ลูกบ่ปาดแม่กับลูกแม่สายหูบักใหญ่พี่น้องงัวใหญ่ ท้ายสูงร้อยเจ็ดสิบได้ร้อยหกสิบห้าบวกร้อยเจ็ดสิบได้แม่บักใหญ่ได้ลูกสาวลูกสาวหรือลูกชาย โอ้ลูกสาวพร้อมพี่น้องพุ่นน่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องคือแม่ครับลูกสาวเพิ่นสีเข้มกว่าแม่ โคมนี่เปิดจังได สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวเด้พี่น้องสองตัวสี่หมื่นเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามงามสี่หมื่นแม่สุดยอดเลยแม่ใหญ่โค้งสร้างสายหูเพิ่นพี่น้องบ่ต้องห่วงโค้งสร้างสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดอยากพัฒนางัวเอาแม่โค้งสร้างจังสิไปพัฒนาพี่น้องได้ลูกสาวพร้อมเรียบร้อยสี่หมื่นขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
สามแปดเก้าศูนย์
สามแปดเก้าศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นมาจากบ้านข้อเหนือแม่ลูกลูกสาวงามแม่บักใหญ่สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม เพิ่นกำลังต่อรองงัวพี่น้อง
ให้ผมเจ็ดพันลูกมัน
อืม งัวงามเพิ่นกำลังมาต่อรอง ขออนุญาตเบิ่งนำเด้อครับ <laughs> แม่ลูกลูกผู้งามงามแม่โครงสร้างดีเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
ครับผม งวดตัวปัง ประกันนกประกันถอน
เบิ่งการ ต่อรองนำ ลูกชายงามเหลี่ยมโตดีดีลูกชายเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตจัดเลยสี่เหลี่ยมเบิ่งงัวสายพัฒนาเพิ่น
สูงร้อยห้าสิบ
แม่เพิ่นสูงขนาดอ่ะสี อ่า สีออกนวลๆสีเม็ดกับเปลือกเหนียวขาวแตงเนาะพี่น้องเนาะสูงอีหลีแม่เพิ่นสูงอีหลีพี่น้อง อ่ะลูกชายงาม สุดยอด
แต่แม่มันสีมันบ่เป็นนั้นมันตัวยามันกลางบ้าน บอบอบอบ่ใช่ครับ
อืม อืม เพิ่นอยากเท่าใด
ผมเสียเอาสองหมื่นหก
โอ
เวีย้ดได้ข้างในสองหมื่นห้าห้าร้อย
สองตัวสองหมื่นหกอ๋อใกล้สิได้กันแล้วพี่น้อง
ขาดมันขาด
ขาดกันใกล้สิได้กันแล้วพี่น้องเนาะสองหกเพิ่นอยากได้เพิ่นหัวแต่ให้สองห้าห้าบักผูงามงาม ลูกชายมันเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะนี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะอย่างต่อนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งบรรยากาศการต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสายหูพี่น้องของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้สายหูบักใหญ่เลยพี่น้องสายหูใหญ่ เท่าใหญ่เบ้ยงัวใหญ่สายหูพี่น้องพูดอ่ะ โตบักใหญ่เพิ่นผูกไว้เลยพี่น้องปาด แม่พันธุ์บักใหญ่สายหูสายเทาพี่น้องใหญ่แห้งเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้ว่าอยู่ไส มื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ครับ
แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับห้อยอ๋องมาแล้วตัวนี้
ขายแล้วครับขายแล้ว เอาข้อบัน ครับผม
โอ้เพิ่นห้อยอ๋องได้ขายล่ะ
หมื่นเก้าพันหาครับโอ้ยงัวแต่กี้งัวเงินแสนครับ
โอ้หมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะ เนาะโอ
งัว้เก่าเจ้าของขายเขาเจ้าตอนท้องแสนหนึ่งมั้ง
โอ
เห้ลืออยู่หมื่นเก้าเห็นบ่
อืม <laughs> หมื่นเก้าสองตัวลูกแม่พ่อ ไปตเอาไปต่อยอดพี่น้องนะ